สวัสดีตอนเช้าวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ มาอัปเดตแอปเปิลสีแดงของเราวันนี้ ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ดูสภาพใบไม้ร่วงแอปเปิลเราก็จะร่วง โดยเฉพาะแอปเปิลแดงเพื่อนๆ นี่แอปเปิลแดงสุกพร้อมแล้ว อร่อยมาก เป็นแอปเปิลลูกเล็กๆนะคะ ดอกก็เขาจะเป็นสีชมพู สวยงาม แต่ลูกเขาจะเล็กเป็นพุ่ม เนี่ย ลูกเล็กๆแดงๆ แต่ที่พิเศษที่สุดก็คือ เนื้อเขาจะมีสีแดงเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองกัดให้ดูเนาะ จะลองกัดให้ดู ว่าสีแดงจริงไหม นี่ เดี๋ยวจะลองกัดให้ดูนะ สีแดงเพื่อนๆ เนื้อสีแดง อู้ อร่อยมากเลย มันสุกมากแล้วเนี่ย เอาไปปั่น อร่อยมากๆ เนี่ย ดูสิ เต็มต้นเลย สุดยอดเลยเพื่อนๆ ดูร่วง ดูเขาร่วง แอปเปิลแดง Red Apple นะคะเพื่อนๆ Red Apple สุดยอดมากๆเลย โอเคนะคะเพื่อนๆ สวยงาม สะดุดตามากเลย